สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องการบริหารจิตใจ บริหารจิตวิญญาณนั่นแหละครับ ให้มันโกโก้ขึ้นมาหน่อยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กรุณา Subscribe ทั้งเพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่นะฮะติดตามกันมาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะฮะคอมเมนต์หรือแม้แต่ไลค์นะครับเพราะว่าการไลค์เนี่ยผมจะได้นำไปเป็นข้อมูลในการที่จะ ทำคลิปต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวท่านจะงงเอ๊ะแค่ยอดไลค์นี่มันจะไป เป็นข้อมูลอะไรได้แต่ผมสามารถนำมาเป็นข้อมูลได้นะฮะเป็นข้อมูลได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเชิงสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นข้อความประโยคบอกเล่าให้กับเราได้ นะฮะก็ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับจากใจจริง วันนี้ เราจะคุยอะไรกันดีนะฮะ เรื่องการทำบุญนะฮะก็คุยหลายๆเรื่องแบบจิปาถะรวมๆกันไปก็แล้วกันนะฮะ หลายๆท่านนะฮะชอบทำบุญอยู่แล้วที่เข้ามาชมเนี่ย ทีนี้การทำบุญการบริจาคทานเนี่ย มักจะมีความเข้าใจผิดหลายๆอย่างด้วยกันนะฮะแต่เมื่อมีจิตใจที่ เป็นกุศลแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำมันก็ย่อมเกิดอานิสงส์อยู่แล้ว การทำบุญบางครั้งเราทรัพย์เราน้อยเราบริจาคทานได้น้อย บางคนนะรู้สึก เสียใจนะเกิดมาทำไมไม่รวยจะได้ทำบุญเยอะๆทำทีมากๆนะฮะทีละหมื่นทีละแสน นะอันนี้จะได้มีบุญเยอะๆจริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยนะการทำบุญเนี่ย อานิสงส์จะมากจะน้อยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของทานที่เราบริจาคไป มันขึ้นอยู่กับกำลังใจของเราผมก็ติดคำว่ากำลังใจนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ใจเรา เมื่อเราทำแล้วเรามีความสุขไหมเรามีความปิติอิ่มเอมไหมเรามีความตั้งใจที่ดีก่อนจะทำไหมหรือแม้แต่ไม่ตั้งใจ เราเจอสิ่งที่อยากจะทำทานอยากจะทำกุศลต่างๆเราทำโดยกระทันหันเลยยิ่งดีใหญ่ ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนพวกนี้มักจะถูกหวยสังเกตดูสิ คนที่ ทำบุญโดยไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย พอเจอคนสงสารคนเอาทำสักหน่อยช่วยสักหน่อย หรือแม้แต่ช่วยสัตว์ช่วยอะไรก็แล้วแต่มันมีอานิสงส์ด้วยกันทั้งนั้นนะฮะเขาเรียกว่าทำบุญโดยไม่ตั้งใจพวกนี้ก็มักจะได้ลาภลอย นะฮะได้ลาภลอยโดยไม่ตั้งใจ นะทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่า ทำบุญเนี่ยปริมาณในการบริจาคทานหรือบริจาคทรัพย์สินเงินทองเนี่ยการบริจาคมากหรือบริจาคน้อย มันไม่ใช่ประเด็นที่ว่าจะให้ได้อานิสงส์มากหรือน้อย นะครับก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ใจของเรานั่นแหละ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีสลึงหนึ่งนะครับ ใจเรามีเป็นกุศลมาก แต่เรามีแค่สลึงเดียวเราอยากจะทำทานยกตัวอย่างนะฮะเห็นเขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารกันทางโฆษกของวัดก็ประกาศเปล่าๆนะฮะอยากได้บุญมากทำบุญมากๆหยอดมากๆเอามาซื้อกระเบื้อง10แผ่น100แผ่น ซื้อ200แผ่นถวายวัดยิ่งได้บุญมาก อันนี้มันความเป็นจริงแล้วนะฮะผมพูดถึงความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ นะ มันอยู่ที่กำลังใจนั่นแหละผมก็ใช้คำว่ากำลังใจนี่แหละเพราะว่าถ้าหากเรามีความรู้สึกใจที่บริสุทธิ์มีความอยากทำมาก นะพอทำแล้วมีความสุขถึงแม้เราบริจาคทานไปสลึงหนึ่งนะมันไม่ได้กระเบื้องสักแผ่นก็ตาม ไม่ได้ทรายสักลูกทรายสัก คิวหรือปูนสัก10ลูกมันไม่ได้แต่ทีนี้อานิสงส์เรามันจะน้อยมันจะด้อยนั่นคือความเข้าใจของพวกเรานะฮะ สมัยที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องของ หลักธรรมะปฏิบัติคำสอนของครูบาอาจารย์ก็ยังไม่ได้เข้ามาในโสตประสาท เรามักจะเข้าใจกันแบบนั้น แต่พอเรามาปฏิบัติธรรมนะฮะปฏิบัติจิตมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกมาทำให้เราได้เห็นความจริงว่าการบริจาคแม้เพียงน้อยนิดแต่กำลังใจเราสูงอานิสงส์สูง และสูงมากด้วย อย่างเช่นเรามีอยู่1สลึง เราบริจาคไปสร้างโบสถ์ อย่างนี้ หลายๆคนก็เข้าใจว่า มันจะได้บุญที่ไหนกระเบื้องสักแผ่นก็ไม่ได้แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ การบริจาค1สลึงด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมันเท่ากับการสร้างโบสถ์1หลังนะครับเงิน1สลึงของเราเนี่ยมีอานิสงส์เท่ากับการสร้างโบสถ์1หลังเราตั้งใจเลยครับว่าเงิน1สลึงของข้าพเจ้าเนี่ย บริจาคไปเนี่ยไปสร้างโบสถ์1หลังนะฮะพอไปผ่านสำนักพญายมหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ย อำนาจแห่งความ บริสุทธิ์ใจของเราใจที่เราตั้งไว้ว่าสร้างโบสถ์หนึ่งหลังมันปรากฏครับ มันปรากฏท่านพญายมราชท่านทราบ ด้วยอำนาจแห่งความเป็นทิพย์ท่านรู้ถึงกำลังใจเรา นะฮะ เท่ากับอานิสงส์นั้นเต็มเปี่ยมโบสถ์หนึ่งหลัง ขอให้ทุกท่านนะครับทำความเข้าใจตามนี้นี่คือความเป็นจริงที่ผมนำมาพูดผมไม่ได้นำตำรานะฮะปริยัติธรรมหรือตำรา อะไรต่างๆมาพูด ไม่ได้อ้างอิงถึงใครๆแต่นี่คือความเป็นจริงที่คุณครูบาอาจารย์และความรู้ที่เราประสบพบ เจอมาเล่าให้ท่านทุกท่านได้ฟังกันนะฮะเพราะฉะนั้นการทำบุญขอให้เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์3อย่างนะครับก็คือ1ทรัพย์เราบริสุทธิ์2ใจเราบริสุทธิ์3ทำแล้วมีความปลื้มมีความปิติอิ่มเอมมีความสุขใจ อันนี้แหละที่ผมเรียกว่ากำลังใจ ครบ3อย่างนี้อานิสงส์เต็มเปี่ยมครับ ถวาย1สลึง1บาท5บาท10บาทเห็นเขาสร้างโบสถ์ เห็นเขาสร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน เราอธิษฐานนะครับ ยกมือท่วมหัวข้าพเจ้าขอร่วมสร้างศาลา1หลัง ข้าพเจ้าขอร่วมสร้างโบสถ์1หลัง กำลังใจเต็มเปี่ยมอานิสงส์เต็มเปี่ยมเช่นกันนะครับนี่คือการบริจาคทานในการทำบุญกุศลทำบารมี ของเราเราต้องสะสมไว้ตอนที่เรายังมีชีวิตเราจะไปรอหลังจากที่เราตายแล้วใครจะมาทำให้เราบ้างเป็นสัมภเวสีร่อนเล่พเนจร อันนี้เราไม่เอาแน่เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อน ทีนี้พอเรามีชีวิตอยู่บนโลกปัจจุบันมีลมหายใจอยู่เนี่ย เราต้อง ตั้งใจที่จะปฏิบัติใจเราด้วยนะฮะการบริจาคทานอย่างเดียวแต่ใจเราไม่ปฏิบัติ อานิสงส์มันก็น้อยเต็มทนเสียดายโอกาสนะฮะที่ตอนเรามีชีวิตแต่เราไม่ปฏิบัติใจเพราะการปฏิบัติใจเนี่ย การระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรม คุณพระอริยเจ้าพระสงฆ์สาวก พระพุทธองค์ท่านทรงยืนยันว่า มีอานิสงส์มาก การบูชาการระลึกถึงเนี่ยพุทธบูชามหาเตชวันโตการบูชาพระพุทธเจ้าการระลึกถึงพระพุทธเจ้ามีตบะเดชะอำนาจมาก นะฮะผมไปเจอ บางท่านนะฮะที่ทำมาในช่อง YouTube เขาได้กล่าวไว้ เขาบอกว่าการทำสมาธิการนึกถึงพระพุทธเจ้านั้นเป็นการกระทำที่ผิด และอาจเป็นบาปได้ ตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดมากผมพูดแต่ว่า ท่านผู้พูด มีความเข้าใจผิด บิดเบือนไปจากความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ผมไม่ทราบว่าเขาไปเอาตำรานี้มาจากไหนคุณครูบาอาจารย์ท่านใดสอนมาแบบนั้นผมรู้สึกความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึก เสียดายมาก แล้วก็สงสารท่าน เพราะการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีอเวจีเป็นที่ไปนะฮะนี่พอพูดถึงอเวจีผมก็นึกได้ว่าผู้ที่จะไปอยู่อเวจีนะฮะ มันต้องทำบาปอย่างมหันต์ใช่ไหมครับยุยงให้พระสงฆ์แตกแยก นะฮะทำให้ พระพุทธองค์ห่อโลหิตอะไรต่างๆเหล่านี้ถึงจะต้องตกอเวจีนี่คือบาปใหญ่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ปิตุฆาตมาตุฆาตอันนี้ตกนรกอเวจีใช่ไหมครับชั้นเดียวกับพระเทวทัตแต่ทีนี้ว่า หากเราทำบาปเล็กๆน้อยๆล่ะบางคนคิดว่ามันไม่เป็นอะไรทำประจำทำทุกวันเลยบาปเล็กๆน้อยๆอย่าลืมนะครับบาปเล็กๆน้อยๆก็นำเราไปสู่อเวจีมหานรกได้ พอพูดถึงตรงนี้ท่านบอกแน่ จริงเหรอมันใช่เหรอบาปน้อยๆมันจะไปสู่อเวจีได้ยังไง ผมขออนุญาตนะฮะ ตรงๆเลยก็คือการทำชั่วทุกวันเนี่ย ผิดศีล ข้อใดข้อหนึ่งทุกๆวันเนี่ยหรือการพูดจาให้ร้ายคนทุกๆวัน หรือการรังแกสัตว์ทุกๆวันทำประจำนะฮะทำประจำอย่าคิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่มีผล อันนี้เขาเรียกว่าอาจินตกรรมครับอาจินตกรรมนี่นำดวงจิตวิญญาณเราไปสู่อเวจีมหานรกนะครับไม่ใช่นรกขุมอื่นๆธรรมดาโดยทั่วไป ท่านใดที่ได้มโนมยิทธิแล้วหรือท่านใดที่ได้สองในวิชาสาม ไปดูได้เลยครับผมกล้าท้าเลยให้ท่านไปดูได้นะครับไม่ต้องไปฟังจากใครหรอก นะแต่ก่อนที่ท่านจะทำสองในวิชาสามให้ได้ท่านจะได้มโนมยิทธิ ท่านต้องปิดประตูอบายภูมิให้ได้ก่อนนี่ผมแนะนำแล้วครับมาถึงการแนะนำแล้วที่จะทำให้ ใจท่านมีความรู้ด้านพิเศษ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์การปิดประตูอบายภูมิก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเราต้องปิดให้ได้ทั้งหมดนี้ด้วยศีลห้า ศีลห้ารักษาพรหมวิหารสี่ให้มีความรักความเมตตาเกิดขึ้นในหัวใจของเราเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีให้มันเกิดเป็น อารมณ์ฌานให้มันชินครับ คือไม่ต้องแสร้งทำอารมณ์ใจมันจะเกิดขึ้นเองนะฮะ รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ รักษาพรหมวิหารสี่ นะฮะ ไม่โอ้อวดตน นะไม่โอ้อวดตน ที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว สามอย่างด้วยกันการไม่ห่วง ในขณะที่เราปฏิบัติ นะฮะเราไม่ห่วงใครๆเราไม่ห่วงแม้กระทั่งชีวิตตัวเองในขณะที่ปฏิบัติไม่โอ้อวดตนไม่ยกตนข่มท่าน นะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธองค์ท่านทรงบอกว่าเป็นแค่เปลือก แต่ถึงแม้เป็นแค่เปลือกอย่างพวกเรานี้ก็ปิดประตูอบายภูมิได้แล้ว นะฮะไปฟังคลิปก่อนๆที่ผมได้ เล่าให้ท่านฟังนะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะก็ ทำไปแบบสบายๆ ระหว่างที่ทำสมาธิหลังจากทำสมาธิแล้วเราก็มาคิดพิจารณาความเป็นจริงของร่างกายเราพิจารณาความเป็นจริงของโลก ทั้งหมดเนี่ย มันทำให้จิตเราสงบง่าย นะ พอจิตเราสงบแล้วถึงอุปจารสมาธิแล้วทำตามหลักการที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ให้ แล้วท่านจะพบกับความเป็นจริง เอาแค่สองในวิชาสามนี่ก็พอ แต่ผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วเนี่ยได้เปรียบเขาหน่อยนะครับได้เปรียบเขาหน่อยเพราะมันสามารถที่จะพิสูจน์อะไรต่างๆได้ชัดเจนมากมาย นะ อย่างเช่นเราทำบุญแล้วเนี่ย เราทำบุญไปแล้วถวายทานไปแล้วหนึ่งสลึงเนี่ยอานิสงส์เรามันจะส่งผลเราไปถึงไหน นะฮะถ้าเราได้มโนมยิทธิแล้วหรือเราได้สองในวิชาสามแล้วเนี่ยเราก็ไปดูซิไปดูมันหน่อยซิ มันมีวิมานปรากฏไหมหรือว่าอานิสงส์ที่เราทำเนี่ยมันไปถึงไหนเป็นแบบไหนเราก็เข้ามโนมยิทธิหรือใช้สองในวิชาสาม ไปดูไปพิสูจน์ได้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำความดีแม้เจตนาทำแต่ยังไม่ได้ทำนะเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิแค่เจตนา ว่าจะทำความดีเนี่ยอานิสงส์มันเกิดขึ้นแล้ว นะฮะแล้วในขณะที่เราทำบุญไปแล้วเนี่ยเราสร้างความดีไปแล้วเนี่ยอานิสงส์ มันจะเกิดแบบไหน เราก็ไปสามารถ พิสูจน์ได้ ไปดูได้ว่า เราทำบุญครั้งนี้แล้วเนี่ยทำมาทานวิหารทานสังฆทานสร้างพระพุทธรูปสร้างพระประธานบริจาคทานช่วยเหลือสัตว์ อานิสงส์มันส่งผลให้จิตวิญญาณของเราไปถึงไหน เราไปดูสิครับวิมานเป็นยังไงวิมานของเราณขณะนั้นขณะที่เราไปดูนะกำลังใจของเรามันถึงไหนวิมานเราสวยสดงดงามแบบไหนหรือว่าทำความชั่วแล้วเนี่ย สิ่งความชั่วที่เราทำไปเนี่ยมันจะไปตกนรก ขุมไหน นะเราไปดูได้เลย และเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเนี่ยเรามาจากไหน พอเรารู้ว่าใครมาเกิดหรือเอ่ยชื่อของใครเนี่ย ก่อนมาเกิดเป็นคนเนี่ยเขามาจากไหนหรือคนที่ตายไปแล้วเนี่ย เขาไปอยู่ที่ไหน นี่ผมยกตัวอย่างนะฮะก็คือการใช้ทิพจักขุญาณหรือการใช้ญาณ8นะฮะแต่มโนมยิทธินี่คือ ได้เปรียบอ่ะผมพูดคำว่าได้เปรียบแล้วกันเพราะเป็นอภิญญาเล็กสามารถที่จะ เดินญาณ8อะไรต่างๆได้เพียงแต่บางท่านที่ได้แล้วที่มาเข้ามานั่งชมเนี่ยแต่ ไม่เข้าใจวิธีการใช้ได้แล้วแต่ไม่รู้ตัว นะฮะใช้ไม่เป็นเหมือนกับเราซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งเราสะสมเงินแล้วไปซื้อรถยนต์มาไว้มาจอดไว้ที่บ้านปรากฏว่าขับไม่เป็นใช้รถก็ไม่เป็น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมฮะ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้หลายๆท่าน ใช้รถยนต์เป็น รู้จักที่จะหารถยนต์มา รู้จักที่จะสะสมเงินทรัพย์สินเงินทอง และสร้างรถยนต์ขึ้นมาหนึ่งคัน และสามารถใช้รถยนต์คันนั้นเป็นอย่างชำนาญนี่คือจุดประสงค์ที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาแต่ผมไม่ใช่จะมาพูดธรรมะเพียงอย่างเดียวหากพูดธรรมะเพียงอย่างเดียวหรือมาพูดสอนเปล่าเปล่าเปล่าแล้วตัวเองก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไม่รู้เรื่องมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรล่ะครับอานิสงส์มันก็ไม่เกิดกับผมผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าผม มีเป้าหมาย ผมมีโฟกัส นะฮะหลายๆอย่างด้วยกัน และที่สำคัญก็คือผมมีความสุขใจมากในการที่ได้ทำทุกๆครั้งได้ออกคลิป นะฮะเห็นท่านเข้ามาชมเข้ามาไลค์ subscribe เข้ามาผมชื่นใจเพราะว่าผมรู้แล้วว่าหลายๆท่านเนี่ย มีที่อยู่ที่ไปที่สวยงาม ผมมั่นใจครับ เพราะว่าพระพุทธองค์ท่านทรงยืนยันไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ก็วันนี้ก็คุยกันเพียงแค่นี้ก่อนเรื่องทั่วๆไปนะฮะว่าทำบุญแล้วอานิสงส์มันไปถึงไหน นะฮะเราสามารถไปดูได้หากเราได้สองในวิชาสามเราได้มโนมยิทธิ สามารถพิสูจน์ได้ครับว่าตายแล้วไปไหนก่อนมาเกิดมาจากไหน ทำบุญแล้ว มีอานิสงส์แบบไหนวิมานสวยไม่สวยทำความชั่วผิดศีลผิดธรรมแล้วอานิสงส์มันส่งเราไปอบายภูมิ ตรงไหนบ้างหรือไปนรกขุมไหนบ้าง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันมีประโยชน์มาก มันทำให้เราบรรลุมรรคผลได้ง่ายนะครับไม่ต้องไปวิ่งหาครูบาอาจารย์แทบทั่วประเทศทั่วแผ่นดินทั่วโลกบางทีก็ไปถามว่าเราจะบรรลุไหมไปถามครูบาอาจารย์ไปถามพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งท่านถามไปบางครั้งท่านก็ตอบท่านยากเหมือนกันเพราะพระบางองค์ท่านไม่ได้สำเร็จวิชาสามพระบางองค์ท่านไม่ได้มโนมยิทธิไม่ต้องไปถามหรอกครับเรารู้ตัวเราเราปฏิบัติให้ได้ปิดประตูอบายภูมิให้ได้ แค่นั้นแหละ นะฮะแล้วท่านปฏิบัติจิต ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้รู้แนวทางในการปฏิบัติจิตตามหลักสูตรขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในลีลาการสอนที่ผมจำมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำสิ่งที่ผมนำมาคุยมาพูดก็คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมโดยตรงขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชม ฝากกดไลค์ให้นิดหนึ่งนะครับ และขอให้ทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นสัมมาทิฏฐิขอให้ทุกท่านสมหวัง ขอให้ทุกท่าน ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่หายป่วยนะครับ ให้ท่านมีอายุยั่งยืนยาวเพื่อปฏิบัติธรรม ต่อไปให้ยาวนาน ขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ